สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มานามาไฮ่คือเก่าล่ะค่ะ อดบ่ได้ดอก สงกรานต์ปานใดก็ยังมาอยู่จ้า ห่วงต้นไม้ ห่วงต้นบักพริก พอดียายมีอะก็ปลูกต้นกระทกโลก ต้นเสาวรสแหมค่ะ ไว้ถุงสองสามต้นนี่ล่ะ ก็เริ่มงามแล้วค่ะ คันรากยาวมา คันเราเอาย้ายหม้องก็ย้านเลารากขาดเนาะค่ะ ก็เลยเอามาไว้หม้องที่สิปลูกนี่ล่ะ ที่หม้องที่กั้นนั่นเด็กน้อยตกน้ำที่ยายเฮ็ดตอนนั้นล่ะค่ะ ยังบ่ทันได้แล้วคักดอก ก็แต่ว่าเอาถุงต้นไม้มาตั้งประจำที่ซะก่อน หม้องที่มันสิขึ้นมานี่ล่ะ นำข้างนำตามแนวอั่นตาข่ายนี่ล่ะค่ะ บัดนี้ก็น้ำก็พวมสิเต็มสางพี่น้องเอ้ย บัวตอนนั้นน่ะแดงเต็มสระแหมค่ะ เพราะว่าอั่นมันสั้น บัดนี้เป่งน้ำจากนาจากเขาลงมา น้ำมาเร็วหลาย บัวก็ได้ถอนรากขึ้นมาแหมค่ะ ก็เลยตายหมด เน่าหมด เครืออั่นบัวก็ดาย ดอกบัว บัดนี้หัวเลาก็สิยังอยู่เนาะค่ะ ก็เลยขึ้นมาใหม่ กำลังเริ่มมาใหม่ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งเด้อค่ะ ต้นกระทกโลก ต้นเสาวรสนั่นล่ะ สิเอาขึ้นบ่นี้ล่ะ บ่ทันได้เฮ็ดแล้วดอก อั่นแบบว่ายามมื้อเช้าก็เริ่มแดดสิแก่แล้วล่ะค่ะพี่น้อง ยายออกมานานี่ก็ได้ ต้นนี้ก็คือต้นไอ้ต้นหยังล่ะ ต้นลูกท้อแหมค่ะ ภาษาไทยเนาะ คันบ้านเราก็เอิ้นบักไข่หม่อน บักไข่เน่า แล้วแต่ไผสิเอิ้นล่ะค่ะ หน่วยมันก็สิสุก เหลืองสุกแล้วหอมหวานคักพี่น้อง อั่นแม่ป้าเพิ่นเพาะไว้ เพิ่นให้เอามาปลูกเนาะค่ะ เพิ่นบ่มีหม้องปลูก ยายก็เลยสิเอามาปลูกไว้นา ไว้ทางป่าข้าวก็ย้านมันคลุมข้าว ก็เลยสิหาหม้องปลูก เอามาตั้งไว้ซะก่อน ว่าสิไปปลูกทางปากสางทางพู้นล่ะค่ะพี่น้อง ไว้ลูกมาก่นหลุมใหญ่ใหญ่ เอาขี้งัวใส่มันหลุมใหญ่มันจั่งสิงามเนาะค่ะ เขาออกมาไร่มานามาหดต้นบักพริก เบี้ยบักพริก เบี้ยบักฮุ่งล่ะค่ะพี่น้อง กาไว้ย้านมันตายเนาะค่ะ ดีว่าช่วงอั่นหว่างก่อนสงกรานต์นั่นฝนตกแรงแรง บัดนี้ก็ชุ่มเย็นไปหมด ดีอยู่ ก็มีชีวิตชีวา ต้นกล้วยก็ถอดยอดถอดใบเขียวเนาะค่ะ ก็ต้นบักฮุ่งบักพริกยายก็หดไว้ เผื่อว่าสิได้ปลูกเนาะค่ะ ฮอดยามปลูกยามฝนหลังสงกรานต์ไปมันก็สิใหญ่พอดีกับปลูกเนาะค่ะพี่น้อง ปลูกไว้อยู่ไว้กินไว้ไร่ไว้นานี่ล่ะจ้า ป่าข้าวก็บ่ก็บ่มีผลกับต้นไม้แหละ เพราะว่าเราบ่ได้ปลูกต้นไม้ใหญ่ค่ะ ปลูกบักฮุ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีแนวให้เบิ่งก็เอาไร่เอานาเอาทุ่งนามาฝากมาเบิ่งนี่ล่ะค่ะ